ด้วยมีบวยด้วย
ฮัลโหลเออก็ว่าฝากข้อความกับมันนี่
อืมบวยอร่อยดี
บ้วย
บวยเนี่ยอร่อย
ไม้มา
เขียนเป็นข้อความไหม
เอาถุงหนึ่งนี่
มันนี่เอาไปเนี่ย
ก็บอกว่ามันบ่แม่น
ไหน
โอเคเนี่ย
มัน
ผมชอบ
ก็บ่เห็น
ไม่ไม่เคยกินเลย
ก็บ่เห็น
มีเม็ดเดียวอะ
แต่ก็
อืม
ดีนะ
ดูมะม่วงพี่น้อง
เออเขียนแต่หมายเลขก็ได้
เอาแม่มีสมโอด้วยนี่
เอาเอาไหมส่งมาไหมเบิ่ง
สมโอของโปรดยายชิน
ยี่เช่นสมโอ
ดูฟักทอง สมโอหน่วยจักบาทนี่
กระบวนยี่สิบแต่สามลูกห้าสิบ
ขนาดน้อยๆนะเนี่ย
ยี่สิบ
แม่ผักชี
หวานไหมน่ะ
เขาหลอกรับประกัน
หวานของนครศรีของแท้เลยมาเมื่อเช้านี่ร้อยลูก
พูดน่ะนครราชสีกะ
นครศรีธรรมราช
แม่นนี่นครศรีนี่
นครศรีอะไร นครศรีธรรมราชเหรอ
มาร้อยลูกเมื่อเช้านี่ไม่ต้องกลัวรับประกันเลย
คอรี่แค่
ผมไม่ได้ซื้อของย้อนแสง
คอรี่
แม่สมโอลูกยี่สิบ
ผมจะเอามาส่ง
เรียกคงเรียก
หื
ขอตาสีมา
นครราชสีมา
รถมา
เออนั่น
อะไรสมอะไรหน่วยหน่วยแท้
มามา
ถึงนครศรีจ้าส้ม
ทอดกรอบๆกินเปรี้ยว
มีเนื้อกับมี
ส้ม
อร่อย
เด้อพี่น้องใส่
โอนั่นจ้า ลูกใหญ่ลูกละหกสิบเจ็ดสิบ
ใส่ใส่
เอา
เดี๋ยวนี้
ใส่ใส่
รถเข้ามาแล้วพวกข้าเข้าไปได้ไหมนี่
อ้าวทำไมมีรถเยอะเจ๊
แตงโมยังอยู่นี่ลูก
ไม่ได้เลย
หึ
นั่นแหละ
แกวิ่งวันละยี่สิบรอบอ่ะรถคันนี้
ผมจอดอยู่นู่นเหมือนกัน
สมโอกันน้อยโพดเว้ย
เขาบอกว่าถ้าแกไม่มาจอดเนี่ยไม่มีรถมาหรอก
เข้าไปได้ไหมวะ
ปลาทูก็มี
ไปไม่ได้ก็จอดก่อน เดี๋ยวเดินให้ อย่าเสี่ยงเลยอย่าเสี่ยงเลย รถลายรถลาย
รถหลายรถหลายผักม่วงมะเขือ